เออหมาไม่กลัวแล้วเป็นที่ตกนะ
เออใช่นั่นน่ะสิผมว่าผมจะเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อากาศร้อนอ่ะ
เอาไหม เอาผ้าเย็นไหมแต่มันเป็นผ้าเย็น
ไม่เอา ไม่เอา
พักจริงๆนะพัก
ผมจะบอกคุณให้นะ จากสายข่าวผมเนี่ย คืนนั้นน่ะ มีการกินไวน์
ที่ไหนอ่ะ
ผมไม่พูด เดี๋ยวจะหาว่าผม
พักก่อน
เล่านิทานให้คุณฟังแล้วกัน
อ่า
นิทานเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่อยู่ในวง ที่มีการกินไวน์ที่หนักมาก และมีการพีเนื้อ
เฮ้ย
นะ เอาคุณฟังผมดีๆ ข้อมูลผมอะ โอกาสผิดเนี่ย ไม่ถึง3ไม่ถึง 5%
โอเค
วันนั้นน่ะ มีการดื่มไวน์ที่หนักมาก ไวน์ที่เอามาดื่ม พร้อมกับ เนื้อ อย่าไปเรียกกัญชาเลยคนโบราณอย่างผมเขาเรียกว่าเนื้อ มีการเอาเนื้อมาดูด กัญชา ผสมเนื้อ ผสมไวอาก้า และมี สตรี ที่เอาไปจากกรุงเทพ ในวันรุ่งขึ้นท่ามกลางอากาศที่แดด ระอุ และไม่มีแอร์ และนอนน้อย แล้วก็ไวอาก้า แล้วก็เนื้อ แล้วก็ไวน์ แล้วก็ช็อก สถานการณ์อย่างเงี้ยผมบอกคุณได้เลยว่าคนอายุเกิน50 1แอลกอฮอล์ 2กัญชา 3ไวอาก้า 4เซ็ก และ 5คือนอนไม่พอ เรียบร้อยครับ
อันนี้เป็นนิทาน
เป็นนิทาน ที่ผู้เฒ่า เล่าเรื่อง จากเขากระโดง สวยตั้ม ผมถามหน่อยว่าใครเปิดก่อน ไม่ใช่ผม คือการที่คุณเป็น ทนายประชาชน แล้วคุณทำเป็นทนายเซเลบ กุชชี่ ปอร์เช่ เสื้อตัวละแสนไม่มีใครว่าคุณไม่มีใครเขาอิจฉาคุณหรอก ไม่มีใครเขาไปตำหนิคุณด้วยซ้ำแต่การที่คุณเอาคำว่าประชาชนมาแปะ คุณไม่รู้ใช่ไหม คุณไม่รู้อะไรคุณไม่รู้ว่าเขาได้300,000ค่าแถลงข่าว เขาเก็บจากลูกความคุณรู้ไหมคุณก็ไม่รู้ อะ เอาแสงเลย